สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวกับป้าถานะคะ วันนี้เข้าครัวตอนเช้า วันนี้ป้าถาก็ทำเมนู ผัดหมูติดมันนะคะ ให้ลูกชายกับดอกหอมนะทุกคน อันนี้ป้าถาใส่กระทะไว้ก่อนแล้วป้าถาตั้งกล้อง เพื่อไม่ให้ผู้ชม เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเบื่อ มันจะมีหมูติดมัน อันนี้ป้าถาไม่กินนะป้าถางดหมู งดเนื้อแดงก่อนช่วงนี้ อันนี้ป้าถาจะทำให้ลูกชายนะคะทุกคน ป้าถาใส่น้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าถาจะไม่ค่อยใช้น้ำมัน ตอนแรกป้าถาไม่ได้ตั้งกล้องไว้เพราะว่าครัวป้าถามันมันติดกับป่า มันติดกับสวน มันจะได้ยินเสียงนกเสียงอะไรตอนเช้าเสียงเพลงตามสายป้าถาก็เลยว่า รีบทำกับข้าวกลัว กลัวไม่ทันเขาใช่ไหมป้าถาก็ว่าจะตั้งจะถ่ายดีหรือไม่ถ่ายดี <laughs> ก็เลยเอาซะหน่อย ช่วงนี้ป้าถาไม่ค่อยมีคลิปด้วยเนาะ อันนี้มันหมูติดมันนะทุกคน เป็นคอหมู เพราะลูกชายจะกิน ป้าถาก็เลยจัดให้ ให้มันสุก ให้ให้หนังหมูมันสุกนิดนึง ป้าถาเตรียมจะเตรียมของไว้ก่อน เพื่อว่าความเร็วในการถ่ายทำโอ้ยชน <laughs> ชนชน ป้าถาคั่วกระเทียมน้ำมันนิดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะดอกหอม ดอกหอมผัดกับตับผัดกับหมูสามชั้น ลูกชายจะหอมลูกชายจะชอบ แต่นี่มันไม่มีหมูสามชั้น มีแต่ อ่า หมูติดมันก็เลยใช้หมูติดมันแทน เขาทำกับข้าวไปกินที่ทำงานด้วย ป้าถาจะทำตามที่เขาที่เขากินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งป้าถาก็จะทำ แบบดูแลสุขภาพไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ ป้าถาก็จะทำแบบน้ำมันน้อยๆแล้วก็ ใส่น้ำแทน เครื่องปรุงก็มีเหมือนเดิมนะคะ เกลือชมพู ตอนนี้น้ำตาลป้าป้าถาเกิน ป้าถาก็จะเรื่องคุมเรื่องอาหารเพิ่ม แต่ก็ใส่นะคะ เพราะทุกคนในบ้านกินก็ใส่นิดนึง ซอสปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงในครัวป้าถาก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าป้าถาคุมอาหารใช่ไหมทุกคนก็จะกินตามป้าถาไปด้วย แต่มันก็ดีนะ มันเป็นการที่ว่า อายุมากแล้วร่างกายเราจะได้เซฟไปในตัว วันนี้ใช้ใช้ใช้มุมถังแก๊สใช้มุมแก๊ส <laughs> เพราะผัดเยอะก็เลยมาใช้มุมแก๊ส อันนี้จริงป้าถาชอบไฟฟ้าทำเตาไฟฟ้ามากกว่า ปิดฝาไว้แป๊บนึงก่อนนะคะทุกคน ให้ผักมันสุก ผักนิ่มแล้วนะคะ นี่ป้าถาจะกินแต่ผักนะ ส่วนหมูลูกชายกิน <laughs> คนในบ้านเขากินบ้าง แต่ป้าถาจะ ตอนนี้ป้าถาจะงดพวก เนื้อเนื้อแดงหมดทุกชนิดเลย ป้าถาจะกินปลาเป็นหลัก โอเคแล้วค่ะ การปรุงอาหารเราก็ปรุงตามที่เราชอบนะคะ รสชาติยังไงก็ได้ แล้วแต่ที่เราจะทำทำกินกันเองที่บ้าน แต่ของป้าถามันมีกรณีพิเศษที่ป้าถาต้องคุมอาหาร ป้าถาก็เลยจะคุมไปให้คนในบ้านเขาก็พร้อมใจที่จะกินเหมือนกันหมด ป้าถาก็เลยทำในแบบฉบับที่ป้าถา ต้องการ คือป้าถาคุมอาหารที่เพราะว่าป้าถามีโรคประจำตัวเนาะ ป้าถาก็จะใช้วิธีคุมอาหารไปในตัว แล้วก็เพื่อคนในครอบครัวไปด้วยเลย ป้าถาก็จะทำไป เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมามีการเจ็บไข้ได้ป่วยกัน เพราะว่าคุณหมอบอกว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมหรือว่าอะไร แต่มันเกี่ยวกับอาหารการกินที่เรากินเข้าไปเนาะ ที่ป้าถาค่ามะเร็งขึ้นน่ะ คือป้าถาไปทำงานแล้วป้าถาก็จะซื้ออาหารนอกบ้านกินเนี่ย เช้ามาไม่ทัน ป้าถาก็จะเอาง่ายๆไปซื้อแกงมั่งข้าวกล่องมั่งอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอค่ามะเร็งขึ้น เราก็ต้องกลับมาคิดใหม่ เราก็ต้องกลับมาคิดใหม่ว่าเราเราใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ พอเราใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาในภายในแค่ระยะเวลาแค่ แค่หกเดือน ไม่ไม่ถึงหกเดือน เพราะป้าถาไปทำงานได้ประมาณสองเดือน แล้วก็ไปหาหมอตรวจค่ามะเร็งขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งป้าถาคิดว่าป้าถาไม่เหมาะกับการซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน ป้าถาก็เลยกลับมาตั้งใจทำ <laughs> ทำอาหารด้วยด้วยตัวเองเหมือนเดิม ที่ป้าถาเคยทำไว้ แล้วช่วงนั้นก็ค่ามันค่ามะเร็งมันลด ลดเยอะมาก ลดไปเรื่อยๆ ลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ลดจนคุณหมออพอใจแล้ว มันเหลืออยู่แค่ยี่สิบกว่า แต่ถ้าถ้าปล่อยให้มันขึ้น แล้วป้าถามีโรคเพิ่มด้วยใช่ไหม ตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องโรคเบาหวานอีก ป้าถาก็มางดอาหารงดน้ำสีทุกอย่าง ที่ป้าป้าถาเล่าในคลิปทุกคลิป เพราะว่าป้าถาอยากให้ทุกคนที่ว่าอายุมากขึ้นให้ดูแลสุขภาพ เราลดหวานลดเค็มลดเผ็ดลงบ้าง เพื่อลำไส้และก็สุขภาพของเรา ที่เราจะได้ไม่ไม่มานั่งกินยาเหมือนป้าถาเนี่ย ป้าถาใช้ชีวิตที่ทำงานลุยมากสมัยก่อน แล้วป้าถาก็จะกินข้าวนอกบ้านเป็นหลักเงี้ย มันก็เลยมาเป็นคุณหมอวอนเป็นที่อาหารเป็นที่อากาศใช้ชีวิตแบบนี้ นี่ป้าถาก็ต้องขอบคุณทุกท่านทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าถา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านเลยค่ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าป้าถาจะทำอะไรกิน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย